ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรมาก ก็บวชได้แล้ว ทีนี้ ข้อที่สอง
เห็นไหม
เรื่องคำหยาบนี่ ไม่ค่อยจะได้
กี้กำลังจะเดินลงไปข้างล่างแล้วนะคะทุกคน
คำหยาบ
ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายลงไปได้แค่ไหนนะเพราะอย่างที่บอกว่า
แท้ที่จริงนั่นก็ไม่ใช่ว่า
ไอ้ตรงจุดพักตรงนี้มันจะมีร้านกาแฟอยู่ใช่คนที่เคยมาที่ภูเขาทองก็คงรู้ใช่ป่ะ
จะ มุ่งเอาคำที่ หยาบที่มีกระทั่งแรงๆแต่ว่า
มันมีร้านกาแฟอยู่ นักท่องเที่ยวเขาจะไปเบรกกันตรงนั้นแหละนะคะ ที่มันจะมีเป็นของอันใหญ่ๆอยู่อะนั่นแหละไปตีมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ก็ต้อง เข้าใจ ด้วยว่า เราต้องพูดแบบที่ชาวโลกก็พูดว่าพูดจาเรียบร้อยสุภาพ คนนี้พูดสุภาพเรียบร้อย
เรากำลังจะออกไปแล้วนะคะ
คนที่ ไม่พูดสุภาพเรียบร้อยนั่นก็คือพูดไม่มีสังวรไม่มีระวัง ไม่มีการระวังทางวาจาอยากจะพูดยังไงก็พูดอย่างนั้น เราบวชเพิ่งบวช
นี่ทุกคนคะ
ให้มันพูด
บรมบรรพตหรือว่าภูเขาทอง
เรียบร้อยสุภาพไปหมดไม่ได้เราเคยพูดอย่างนี้
พระราชพงศาวดารตัวเบ้อเร่อเท่อตรงนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะ
อย่างนี้เรียกว่าพูดเอาช่างหูพูดเอาชนิดที่ไม่ต้องคิดเอาดีกันนะคือไม่มีเหตุผลนั่นเอง
เดี๋ยวก็จะหาว่าขี้มั่วไม่มั่วนะคะบอกก่อน <laughs>
เราก็ควรจะมาปรับปรุงตัวของเรา
โอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยลงข้อมูลให้ดูทีหลังก็ได้ค่ะ
เรามาบวชเราก็ต้องบวชวาจา
ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเขาทอง
คำพูดอะไรที่หยาบที่โลน
นะคะ นี่
ที่ไม่เหมาะแก่พระที่จะพูดเราก็ไม่พูดเสีย
กำลังจะลงไปแล้วนะคะทุกคน ทุกคนคะทางลงตรงนี้นะจะมีจุดให้ลงไปนมัสการพระพุทธรูปเยอะแยะมากมายเลยทุกคนดูดินี่
อย่าทำยังไงที่ ด่าพระพุทธเจ้าสิบอย่าง คนด่าพระพุทธเจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็น
หลวงพ่อดำหลวงพ่อดวงดีหลวงพ่อโชคดี หลวงพ่อโตรอยพระพุทธบาท
อย่างนั้นอย่างนี้ที่ไม่ดีนะ
แล้งวัดสระเกศเห็นไหมคะ
สิบอย่างเหมือนกัน
ห้องน้ำด้วยนะคะลงทางนี้เหมือนกันนะคะทุกคนเอาไปเดี๋ยวเราวนไปก่อนค่ะ
ผมไม่สุภาพด้วย ทำอย่างนั้น ชาวเมืองพากันด่าแต่พระพุทธเจ้าทรงทนได้
เย้ อันนี้คือทางลงนะคะทุกคน
แล้วพระพุทธองค์ท่าน ทรง เรียบพร้อมไปด้วยทุกประการแล้ว ทรงเข้าใจ ในเรื่องนั้น ทีนี้ เราก็ต้องมานึกว่าคำพูดที่เขามาด่ามาว่ามาอะไรกันเนี่ยไม่เพราะ
เราจะลงไปแล้วนะคะ เอ๊ร่มรื่นจริงๆเลยค่ะทุกคนนะคะ
ได้ยินเขาด่ากันเพราะไหม ก็ไม่เห็นไพเราะอะไร เมื่อไม่ไพเราะเรามาบวชแล้ว
ค่ะตรงนี้เขาทำรูปจำลองของภูเขาทองเอาไว้นะคะ
นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อก่อน ได้ยินเขาด่ากันก็ฟังเพลินไปบางที ไม่รู้ว่าหยิบที่ไหนกับที่ไหนมาปะมาปนกันหมดจับหัวสะพาหมด เอาละเราบวชแล้วบวชคำพูดสักที อย่าไปยินดีในคำพูดอย่างนั้นและจะไม่ให้คำพูดอย่างนั้นเกิดขึ้น
หลายคนไม่แน่ใจว่ากี้ทำไมมึงไม่พูด อ๋อถ้าพูดไปเดินไปขามันจะอาจจะสไลด์ลงไปจากบันไดได้นะคะ
ในวาจาของเรา
เนี่ยค่ะทุกคน
พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้
พระบรมบรรพตหรือว่าภูเขาทองเป็นรูปจำลอง
เป็นธรรมภาษิตว่าวาจายะสังวโรขาทุ
ของที่บริเวณภูเขาทองแห่งนี้ อันนี้คือถ้าขึ้นไปด้านบนน่ะรูปร่างลักษณะก็จะเป็นสไตล์นี้คือเดินวนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
การสำรวม ทางวาจานั้น
วนขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็จะถึงข้างบนตรงนี้นะคะประมาณนี้
เป็นความดี ยังประโยชน์ให้สำเร็จ
ดีใจที่ได้มานะคะ ทุกคน ดีใจที่ได้มา
สำรวมทางวาจาก็คือรู้จักพูดให้เรียบร้อยนั่นเองพูดให้ดีนั่นเอง เวลาจะพูด นอกจากเราจะเว้น คำที่หยาบโลนต่างๆที่ไม่เหมาะสมต่างๆแล้ว
อ่ะโอเค
ก็ยังต้องมีเครื่องประกอบอื่นๆอีก
ที่กำลังจะลงไปแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะคือที่นี่เขาทำดีเนาะ
อย่างที่ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้เรื่องวาจาสุภาษิต
ขึ้นทางลงทาง ไม่ต้องมาเจอปัญหาเวลาเดินกันแล้วก็ต้องมาสวนกันหรือบางทีก็ต้องเบียดกันนึกภาพออกมาเหมือนเวลาเราขึ้นบันไดเลื่อนรถไฟฟ้าประมาณนั้นอะจะเบียดกันไปไหนก็ประมาณนี้
แล้ว ท่านได้อธิบายไว้เกี่ยวกับเรื่องการพูด ยกตัวอย่างเช่นว่า
อันนี้เขาบริหารจัดการดีค่ะ
พูดให้เป็นภาษา ที่เขายกย่อง
น่ะที่ลงมาแล้วนะคะทุกคน
ในสังคมกันว่านี่เป็นภาษาของชาวเมือง
นี่
ไม่ใช่หมายความว่าจะไปดูถูกคนอื่นคนเมืองกัน
นี่แหละค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ ภูเขาทองเห็นไหมคะเขาบอกว่าทางลงห้ามขึ้นเห็นไหม
เมือง แต่คนเมืองกันว่าต้องพูดอย่างนี้เป็นภาษาที่เรียกว่าโบลีภาษา
เห็นไหมนี่ตัวเบลเลอร์เทอร์ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้ถ้ากี้บอกว่า ไปเดินขึ้นในทางที่เขาลงเขาก็คงจะมีความรู้สึกว่าอีนี่มันพูดไม่รู้เรื่องเลยไงวะ <laughs> รู้เปล่าไหมอันนี้คือจุดทางลงนะคะจุดทางลงค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะพูด
เยอะทุกคนค่ะอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้
ภูมิปัญญาเรามีนะ
ดูดิแอบมีเนนน้อยน่ารักนะคะทุกคน ด้วยค่ะทุกคนวัดสระเกศทุกคนคะทางฝั่งนู้นมันจะมีบูรณะอยู่ทุกคนเห็นนั่งร้านปะ น่ะทางที่เราจะลงมานะคะมันจะมีนั่งร้านอยู่ตรงช่วงหนึ่งแต่ไม่ได้กีดขวางในการเดินลงมานะคะ ประมาณนี้ ลงมาแล้วค่ะทุกคน ถึงพื้นแล้วค่ะในส่วนของ ภูเขาทองนะคะ ประมาณนี้ ภูเขาทอง นี่อ่ะ ไอ เมื่อกี้นี้ตอนที่กี้กำลังเดินเดินอยู่ใช่ป่ะแล้วกี้พูดถึงเรื่องว่าภูเขาทองกับวัดสระเกศใช่ป่ะ มีคนถามมีคนพูดขึ้นมาในคลิปไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าก็บอกไหนวัดสระเกศไอ้ยะมันอยู่ใกล้กันนึกออกไหมเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปภูเขาทองอ่ะมันก็อยู่ใกล้ๆกับวัดสระเกศแต่เพียงแค่ว่ากี้ยังไม่ได้เดินเข้าไปในจุดของวัดสระเกศซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแล้วเพราะนั้นเนี่ยวัดสระเกศกับวัดสะแกก็คือที่เดียวกันนึกออกไหม มานั่นแหละแต่ส่วนใหญ่เวลาคนที่เข้ามาภูเขาทองอ่ะเขาก็จะเดินไปวัดสระเกศแต่เดี๋ยวกี้ไม่แน่ใจว่ากี้จะเดินไปตรงวัดสระเกศหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูแล้วกัน เรียบร้อยค่ะทุกคน ขึ้นไปบนภูเขาทองมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวจะ เดินไปเห็นวัดสระเกศใกล้ๆหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่ขอพักทานน้ำก่อนตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเขาทองค่ะทุกคนนี่